สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช้าวันนี้ก็เตรียมพร้อมไปโรงเรียนนะครับ อยู่ที่โรงเรียนวันนี้นะครับ ก็ตอนเช้านะครับ คาบแรกเรียนวิชาภาษาไทย คาบสองอังกฤษ คาบสามสังคม เสร็จแล้วคาบสี่วิชาการงานครับ การงานนี้ก็ต้องลงไปเรียนอยู่ที่ห้องการงานนะครับ ก็เดินจากห้องไปก็ระยะทางไม่ไกลมากนั่นเองครับ พอเสร็จวิชาที่สี่นะครับ ก็พักกินข้าวในคาบที่ห้าตอนเวลา สิบสองนาฬิกาครับ แล้วก็ค่อยขึ้นเรียนต่อในวิชาถัดไปคาบแรกในช่วงบ่ายครับ คาบแรกในช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นวิชาลูกเสือนะครับ แล้วก็มีชุมนุมนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยโฮมรูม แล้วก็เห็นว่ามีวิชาแนะแนวนะครับ ช่วงบ่ายของวันพุธนี้ก็จะ อ่าเป็นวิชาชิวๆนะครับ ไม่หนักนะครับ ไม่ใช่พวกวิชาคณิตวิทย์ประมาณนี้ครับ จะเป็นแบบไม่ยากนะครับ ร่วมกิจกรรมแล้วก็ฟังแนะแนวโฮมรูมประมาณนี้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาถ่ายคลิปกับพ่อกับแม่เหมือนเดิมครับ กลับมาตอนเย็นมาซ้อมวิ่งตามปกตินะครับโอเคครับ บ๊ายบาย